โบว์เมลดาอวดภาพแก๊งเพื่อนสนิท เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ทั้งสวยและก็แซ่บมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับโบว์เมลดา ถ้าใครที่ได้ติดตามจะรู้ดีว่าโบนั้นเป็นนางเอกที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี มักจะออกมาอวดความสดใสและความแซ่บผ่านทาง ไอ จี อยู่เรื่อยๆ ทุกวันนี้มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานั้นโบก็มีผลงานในวงการบันเทิงออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง แถมตอนนี้ยังกลายเป็นลูกรักคนใหม่ของช่องสามอีกด้วยล่ะค่ะ เพราะตั้งแต่ที่โบย้ายไปอยู่ช่องสาม ทางช่องก็ป้อนงานประกบคู่พระเอกเบอร์ต้นๆอย่างรัวๆเลย แล้วถ้าใครที่เป็นแฟนคลับจะรู้ดีว่าโบนั้นมีแก๊งเพื่อนสนิทอยู่ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ แต่ว่าเป็นต้าเหนิงกัญญาวี กับจริงๆวริศรานั่นเอง โดยทั้งสามคนนั้นรู้จักกันมาจากเวทีไทยซุปเปอร์โมเดล เนื่องจากว่าทั้งสามคนนั้นประกวดบนเวทีไทยซุปเปอร์โมเดลในปีเดียวกัน ทำให้เริ่มสนิทสนมกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แล้วหลังจากนั้นทั้งสามสาวก็ไปมาหาสู่กันอยู่เรื่อยๆ จนทุกวันนี้แต่ละคนนั้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้ว ซึ่งนานๆทีที่สามสาวนั้นจะได้ทำงานร่วมกัน ซึ่งหากต้องทำงานร่วมกันก็ไม่เคยพลาดที่จะเก็บภาพน่ารักน่ารักมาฝากแฟนคลับ โดยส่วนใหญ่แล้วทั้งสามคนจะไปเจอกันในงานเดินแบบ แต่ละคนนั้นถือว่าเป็นนางแบบมากฝีมือเลยทีเดียว อย่างล่าสุดโบก็ออกมาอวดภาพร่วมเฟรมกับต้าเหนิงเลยจริงๆ โดยสามสาวมีการนัดไปทานข้าวที่ร้านอาหาร แก๊งนี้ต้องขอบอกเลยค่ะว่า งานดียกแก๊งและแต่ละคนสวยแซ่บสุดๆ โดยโบได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ มีกันแค่นี้แหละ ถึงแม้ว่าจะมีกันแค่สามคน แต่ว่าก็เอาอยู่แล้วค่ะ แต่ละคนนั้นสวยสดใสแซ่บๆพอๆกันเลย แถมงานนี้ต้าเหนิงยังเข้ามาคอมเมนต์อีกว่า แค่นี้ยังคุยไม่รู้เรื่องเลย จากนั้นทางจริงๆก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวอีกว่าเลิกคบไม่ได้นะความลับเยอะ